สวัสดีครับ หลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะครับ ว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่กันแน่นะครับ ผมติดตามข่าวล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังนะครับ ณ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศอย่างชัดเจน ว่าจะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ในวันที่เท่าไหร่ หรือว่าเดือนไหนกันแน่นะครับ แต่ก็คาดว่าก็น่าจะเป็นหลังจากต้นปี หกสี่ นี้เป็นต้นไปนะครับ ตามข่าวลือนะครับ ตอนแรกบอกว่าจะลงทะเบียนเดือนมกราคม หกสี่ ณ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าคนที่มีบัตรคนจนรายเดิมนะครับ ก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดนั้นรัฐบาลก็เติมเงินพิเศษให้อีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มกราห้าร้อย กุมภาห้าร้อย และมีนาห้าร้อยนะครับ ส่วนสิทธิ์อื่นๆก็ยังใช้ได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือน ขณะเดียวกันนะครับ ตามที่มีข่าวว่า คนที่มีบัตรคนจนนะครับ จะไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ ก็หลายท่านก็อาจจะเกิดความสับสน คือบางท่านเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีบัตรคนจนนะครับ แล้วก็พอมีข่าวแบบนี้มาก็กลัวว่าตอนนี้เราไม่มีบัตรคนจน ถ้าเราไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวในอนาคตมีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจน เราจะโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่านะครับ อันนี้ท่านไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับเป็นคนละส่วนกันนะครับ ก็คือถ้าตอนนี้ท่านไม่มีบัตรคนจนนะครับ ท่านก็สามารถไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ และในอนาคตหากภาครัฐมีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปลงทะเบียนเพื่อรับบัตรคนจนรุ่นใหม่ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกันเป็นคนละส่วนกันนะครับ อันนี้เขานับเฉพาะคนที่มีบัตรคนจนในปัจจุบันเท่านั้นที่จะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ถ้าในอนาคตนั้นเดี๋ยวหลักเกณฑ์เขาไปว่ากันใหม่นะครับ ไม่เกี่ยวกันท่านไม่ต้องเป็นห่วงครับ ย้ำนะครับ ผู้ที่มีบัตรรายเดิมอยู่แล้วนะครับ ท่านยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือน จนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ ส่วนจะเปิดเมื่อไหร่วันไหนนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่มีประกาศใดๆจากทางกระทรวงการคลังนะครับ ก็คงต้องรอในส่วนของสถานการณ์โควิดให้คลี่คลายไปมากกว่านี้ และแน่นอนนะครับจะมีการปรับปรุงในเรื่องของหลักเกณฑ์และสิทธิประโยชน์ในบัตรคนจนให้สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศช่วยเหลือได้อย่างตรงตัวและตรงจุดมากขึ้นรวมถึงการวางหลักเกณฑ์เพื่อจะป้องกันคนจนตัวปลอมไม่ให้เข้ามาใช้สิทธิ์ในบัตรคนจนนะครับซึ่งก็จะถือเป็นการผิดหลักเกณฑ์ที่วางเอาไว้นะครับเพราะว่าจะเน้นนำเงินไปช่วยเหลือเฉพาะคนมีรายได้น้อยคนที่เป็นคนจนตัวจริงเท่านั้นครับและในส่วนของบัตรคนจนนะครับณวันนี้นะครับก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้ห้าสิทธิ์นะครับก็คือวงเงินซื้อสินค้านะครับเดือนละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท วงเงินค่าเดินทางนะครับรถโดยสารสาธารณะรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขสเดือนละห้าร้อยบาท วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับสี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือนนะครับวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละสองร้อยสามสิบบาทแต่ว่าในเดือนนั้นๆท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับเดี๋ยวทางภาครัฐก็จะนำข้อมูลจากไฟฟ้านะครับถ้าท่านใช้ไม่เกินเกณฑ์นะครับก็จะโอนเงินกลับเข้ามาในบัตรคนจนให้กับท่านในเดือนถัดไปนะครับโดยท่านต้องไปแจ้งขอใช้สิทธิ์ก่อนที่สำนักงานไฟฟ้านะครับถ้าท่านใช้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายนหกสี่ ส่วนครอบครัวไหนยังไม่เคยใช้สิทธิ์ในส่วนนี้มาก่อนท่านต้องไปแจ้งก่อนที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่าน และวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์หลักเกณฑ์เดียวกับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับก็คือท่านต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดในแต่ละเดือนนะครับถึงจะได้รับเงินช่วยเหลือ ท่านใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องทุกเดือนส่วนบ้านไหนยังไม่เคยใช้สิทธิ์นะครับท่านก็ต้องไปแจ้งก่อนที่สำนักงานประปาในพื้นที่บ้านของท่านครับ